บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทย ของพ่อบ้านสวนกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เขาล่างมาแล้วสองงวดติดๆเด้อผมสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสิมาตามเนาะพ่อบ่ใครว่างเนาะ
บ่ค่อยว่าง
มื้อนี้เป็นหยังคือยังได้ว่างคือยังได้กลับบ้าน
มื้อนี้มาใส่สิทธิ์
โอ้มาใส่สิทธิ์เนาะมื้อนี้เนาะเขตอุดรเพิ่นเลือกตั้ง
อบจ นายกอบจ
เพียงใดงวดมื้อนึงได้หลายบ่พ่อ ได้พ่อได้เกี่ยวได้ปนบ่
ได้อยู่เด้ล่ะ
ได้โยนบ่ เข้าสองเข้าล่างสองงวดติดเลยเด้
ก็นี่เด้3839นี่เด้
ครับ
ต่อกันนี่
บ่มีหลักฐาน ผมมีหวดวันที่ 1เด้ เดี๋ยวผมเขียน FC เพิ่นเบิ่ง ผมมีเพราะว่าพ่อบ่ว่าง แต่ว่างวดมื้ออันงวด32เข้าตัวเน้นพร้อมเด้
เออ
พ่อบางด้วนผมเก็บไว้หมดเด้น่ะ
เออ
ผมเก็บไว้หมดเด้
ตาม
นี่เห็นบ่งวดวันที่ 1 พฤศจิกาเป็นตัวเน้นพร้อมเด้
เออ
เป็นตัวเน้นพ่อเน้น23 ครับ
เน้นสอง
เด่น2
เออ 23ไม่28
ฮะ
ตัวร่องคือ85ทีนี้มัน28กับ38นะ
อันนี้งวด16พฤศจิกานี่
เออ
อันนี้งวด16พฤศจิกานี่ เขาตัวเน้นพร้อมเด้ นี่เขาล่างสองงวดติดแล้วเขาตัวเน้นพร้อมเด้นี่8กับ3ก็จับคู่ให้มันมากอดข้อกันมาเนาะพ่อเนาะ
เขาจึงบอกว่ามันไปนำกันได้
ไปนำกันได้
เออถ้ามันไปนำกันบ่ได้จะบอกว่ามันไปนำกันบ่ได้
แต่ว่าบนนี่ผิดดิพ่อนี่เรียกบ่มานำกันมันมา
สองเที่ยเบิดแล้วเบิดแล้วล่ะ
เออ บาดนี้หมดแม่นบ่บ่มาอีกกันบ่บาดนี้
แล้วอีกสองงวดเบิดแล้ว
เออ อีก
คือมันผิดงวด89เด้
งวด 89งวดหนึ่ง
งวดหนึ่ง เออไอ้งวดนึงเป็นของลางนี่งวดไอ้ที่ออกไอ้อิหยังวะ
บ่คันมันมาล่างมันก็ถือว่าผิด
ของลางผิดผิดลางผิดสองเทื่อกันมันไม่ยังวะ57นี่มัน47วะ37เออ
อันนี้คือหลักฐานของเก่าสองงวดเนาะพ่อเนาะ
สองงวด
เออมันเข้าตารางนี่
เออ
แต่ว่าบนก็หลุดสองงวด
หลุดสองงวด
บนหลุดสองงวดล่างเข้าสองงวด
3 98หรือยังเนี่ยผิดมีอยู่98นั่นแหละตัวมันผิด
แต่ว่ามันเข้าเป็นตัวเน้นพร้อมนี่พอเน้นในสองคู่นี่
เออ
แต่ว่าลายมือบ่คือกันนี่ <laughs> เพราะว่าพ่อบ่ว่างบัดมื้อนี้ว่างได้มาบ้านเนาะมื้อนี้มาว่างได้มาบ้านมาเบิ่งกันได้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกัน เปิดตำราอยู่ตำราจนอันนั้นเนาะ
ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้สิหมดหัวละ
จะหมดตั้งแต่ปี 666 มันเอง
ถ้าปี66
แม่น 66เอง จนเปิดดูจนมันขาด มันยืดได้นะจนมันพับเลย
จนเปีย
66 66 มันเต่า 67
จนเปียเนาะ แสดงว่าปีนี้ก็สิได้เอาหัวใหม่ได้นี่
หัวไม่ไกลแล้วพอดีพอดีจะหมดพอดี
จะหมดละ
เออเดี๋ยวสองใบ เดี๋ยวสองหนาวพอดีหมดแล้ว
เหลือสองใบก็แต่ว่ามันสามงวด หมดอยู่ดอก
เอา
กุ้มปีอยู่ดอก
กับงวดนี้มันแล้วเลยเด่นงวดนี้แล้วเลยเด่น
อ๋องวด
มันจะเลี้ยงงวดนี้นี่งวด16อันนี้งวดที่6อันนี้งวด30เมื่อไหร่ <laughs> มันเร็วพอดี
เอานี่พอกระดาษ
เลขวันเสาร์ดีเนาะ วันอาทิตย์วะ
เลขออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์012
เลขออกวันอาทิตย์ดีแม่นบ่
012เนี่ย
วันอาทิตย์น่ะ
012วันเสาร์ว่าไงมัน234 234เอ้ยเอาแนวทางแนวทางใกล้ปีใหม่แล้ว12พอไม่ใช่ไปหาเราบ่เราก็บ่ว่างคือกัน
เราสิว่างบ่
ว่า
พอวิไสเพราะว่า
มื้อเช้าเห็นขับรถไปอยู่
เพิ่นเกี่ยวเขาแต่ว่าเห็นว่าไส้เพิ่นอยู่อั่นอยู่อู่รถอยู่อู่ลูกเพิ่น
มอเตอร์ไซค์เรามาถึงหาเราขับรถไปแก้เขาตัว
โอ้ย
ลูกชายเรา
ก็ยอมเราอยู่ดอก
ลูกชายเรา
89 ปียังขับรถ ถ้อยเข้าเสยอยู่ เราบ่ว่างดอก
บ่ว่าง
เพราะว่างวดบางนึงเราก็บ่ว่างบ่ได้ไปเอาตาม มันโทรไปเราก็บ่ได้ยินดอกเพราะว่าเราขับรถ
อืม อืม น่าจะใช่ มันบ่มาดอก มันบ่มาดอกเจ็ด <laughs> เอา
วิ่งบน6กับ0 62 68 69 64 02
03 08 09 05 07 4ยังบ่มาอีกหาบ่มา7บ่มา08อยู่นี่09อยู่นี่ตาย นี่ว่ากอดคอกันมาอีกแล้วมัน
06
อันนี้ว่ากอดคอกันมาอีกแล้วมัน03 08 09หาย หายแล้ว กล้าผิดอีกบ่ ถ้าบ่ผิดก็คือหายเลยปีนี้ หัว 30 พอดี
ผมโทรมาอีก
ฮัลโหลพ่อ
ไม่หยัง
อันพ่อได้เอารัฐบาลไทยข่อยไปวะ
มันว่ามันติดมานำอยู่บ่คือจังใดรัฐบาลไทยอันใด
เอาอัน เลขวิ่งสองตัวมาตัวละกันเลขชุดข่อยเต็มสูตรแหม่มันคือบ่เห็น
บ่กูบ่ได้เอามาบ่ได้เอามาบ่ฮู้กูบ่ได้เอาของมึงมา
หาบ่เห็นวะเออซ้ำนี่ละสั่น
ล่างวิ่ง6กับ9เอาแสดงว่า6ชนกันบนล่างตัวนี้
ชนกันเนี่ยมันชนกันเนี่ย มันชนกัน
6ชนกันบนล่างเลย
กันเนี่ยทั้งบนรางเลยตัวเดียวเลย
ว่าเน้นตัวเดียวความน่ะ
เนี่ย คันคือตัวร่องก็คือ
บนกับ 6 ล่างกับ6โอ้เน้น
94 95มันมาสิเนาะนี่ ถ้าจับคู่ยังเป็นตัวเดียวกันเลย
จับคู่
เป็นตัวเดียวกันเนี่ย
ยังเป็นตัวเดียวกัน64 68น่ะก็ตรงกับบนตัวหั่นน่ะ
แม่น มันจะผิดแน่ตัวนี้
โอ้เน้น 62 68บนเน้น62 68 94 95โอ้บน ไม่มาด้วยกัน0389ไม่มาด้วยกัน ส่วนล่าง โอ้ย4114ของผม
ได้อยู่
มันมาได้อยู่ตัวหันบ่มีหนึ่งตัวหัน
ได้อยู่ ได้อยู่ มันได้อยู่
4114ได้โยนบ่ เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มาได้หลายใบละ
แต่ว่ามีโอกาสมาได้สี่ คือว่าของตัวหนึ่งมันสี่แต่มันบ่มาบนปั๊บมันจะไปกับรางทันทีเลย
เอาล่างเน้นตัวไหนพ่อบัดนี้ พ่อมักตัวใดตัวเน้น โอ้มัก
มันจะเป็นตัวเดียวกันไหมเดี๋ยวมันตัวรางมันจะเพี้ยนอยู่ตัวรางมันจะเพี้ยนอยู่
โอ้ โอ้พ่อมักเลขคู่บ่ มักเลขคู่บ่ บนกับคู่คู่ตัวนั้น บนกับ62กับเลขคู่
เออตัวใดก็ได้แต่ว่าเลขราง
68ก็เลขคู่
มันจะมีเพี้ยนตัวนี้ แต่ขีดมันจะเป็น69จะเป็น69เมื่อแน่บางที่ สองตัวนี้จะกอดข้อกันขึ้นบนกันได้
กอดข้อกันมาได้ แม่นเลขพ่อมันมากอดข้อกันมาดูพร้อม
แต่ว่าเป็นอย่างขึ้นมา62เพราะว่ามัน012
012
ตัวล่างตัวหนึ่งอีกก็คือตัวนี้แหละ ถ้ามักศูนย์เนี่ย มันจะเป็นตัวนี้
แต่ว่า012แต่ว่าหนึ่งพ่อจับบ่ติดเลย
ว่าจับหนึ่งว่าจับ
ผมคือมักแทน
หนึ่งว่าจับล่าง ตารางกับพ่อได้อยู่แต่ว่าศูนย์มันมีเลย อยู่ล่างศูนย์มันมีเลย
แต่ว่าผมย่านแนวเดียวหวยสัญจร ย่านตะเบิ่น
เบิ้ลบ่
ย่านตะเบิ่นแนวเดียว ไปเชียงใหม่บ่แม่นบ่
ว่าเสร็จ
ย่านแนวเดียวเห็นบ่ปีกายนี่เบิ่นหมดปีเอาโลด996644พุ่นอิหยัง เบิ่น ตั้งหลายงวด
ถ้าเบิ้ลมันก็เป็นตัวนี้แหละ
00โอ้ยเว้าให้ซะไป
เอ้ามันออกล่างเลยเด้มันมีโอกาสออกบนเนี่ยเด้ศูนย์น่ะ
ว่า พอเลขเบิ่นผมบ่ซื้อจักเที่ย
กระจับไปตามนั้นนี่เด้
แต่ลอตเตอรี่ผมก็บ่ซื้อจักเที่ยเลขเบิ่น
เหมือนละเด้เนาะ
ครับ
นี่ตัวนี้เลย
ครับ
ก็มาเขาคือกันหมดเพราะว่ามันมา
ให้ว่า6บนล่างแล้วเนาะ
ส้นกันแต่ว่าไอ้ตัวคู่มันนี่ตัวนี้เก่าตัวนี้เป็นศูนย์
ให้ว่าสายวิ่งสายแล่นนี่
คือว่าดิ
วิ่งโลด6แล้วผมว่า
ฮะ
สายวิ่งสายแล่นวิ่ง6โลดลูด6โลดแล้ว
6 1 61มันมีอยู่67บ่ได้
อันนี้เลขหยังนี่พ่อนี่เลขหยังนี่
ฮะ
เลขหยังนี่
เลขตัวนี้
ว่าอันเลข4หรือเลขหยัง
เลขสี่เลขสี่
นั่นเห็นว่า41มันมาได้เดิล่ะนี่
ได้
41มันมาได้เดิ
41 41 42ได้
เออ
42ติดอยู่นี่
เออ 42 มันติดเลขกันดับ
47ติดอยู่นี่ เดี๋ยวเลขตัวนี้มาจากไหนวะ1 2 4 6 8 9นี่ตัวหนึ่งตัวที่ว่ามานำกันเนี่ย
อืม
จะซื้อได้ขาดเลยนะจะว่าไปตัวหนึ่งได้เลย
เออมาตัวหนึ่งก็มันก็มาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่งได้แต่ว่ามาตัวหนึ่งมันจะอยู่ข้างบนไรเหล็ก
มันก็มาตัว มันบ่มานำกันเนาะมันก็ถือว่า แม่นตัวเอาไม่ FC เพิ่นเบิ่งนะ
ถ้ามา67
ให้ FC เพิ่นแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผม บนนี่วิ่ง6กับ0เน้น6ว่ามันล่มว่ะ ส่วนจับคู่นี่
เอาไปเลย ติดบ่ติดกล่อง
62 68 69 64 02 06เน้น62 68มิตรเลขคู่ตัวนี้พ่อ มิตรเลขมิตรเก้าหกกันตัวเลขคู่ขีก มิตรเลขคู่มาตัวน่ะ
กับ65
บ่อันนี้ข้างล่างครับ
95เออ ผมมีตัวเดียว
เน้น62 68ล่างนี่ ก็วิ่ง6กับ9เน้น6คือเก่าเนาะ
แม่น
จับคู่กับ64ตรงกับบนอีก
มันติดบ้าน
เออ
เออคือมันส้น
64 68นี่ตรงกับบนเลยตัวเดียวกัน แต่ว่าตัวเน้นเน้นคนละตัวเนาะพ่อเนาะ
คนละตัว
เน้น64กับอัน 95มี64มี68
ตัว 62เป็น64
65 94 95อันนี้เลขบ่มานำกันบนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลขบ่มานำกัน พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา
ผิดสองเทื่อก็โอเคแล้ว
เออ
24งวดผิดสองเทื่อ
24งวดผิดสองงวด
ผิด98เลย 098เลย 398
อัน นี้บ่มานำกันล่างได้อพี่น้องเด้ออันนี้ล่างเป็นแถวอยู่ได้อพี่น้องได้อเป็นแถว เป็นแถวอยู่นี่ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดหาซื้อ ลอตเตอรี่กัน ลอตเตอรี่ก็เห็นหลายอยู่ ลอตเตอรี่
เอ้าเมื่อนั้นมาน้องหานเนาะ
เรียกมันมานั่นเด้พ่อ
ฮะ
ก็เจ้าว่าอัน ไสว่านนี่ ลอตเตอรี่นี่ขี้บ่มีเลย2 9 92แหม
92บ่
92พ่อมานำกันได้บ่คือมาแห้งแต่
ได้ได้
ได้เด้นี่อยู่นี่บ่มีนี่
ได้ได้ได้92ได้
92นี่ลอตเตอรี่บ่มีขายหรอกดิไสว่านน่ะ
โอ้ติดแล้ว
ของพ่อมีเก่าอยู่เด้นี่
เก้าอยู่
เลขล่าง
ที่ไหนวะเก้าสองวะ
เออนั่นเด้ 92นี่
บ่แม่นบ่มาเด้นี่บ่มาเด้นี่
ฮะ โอ้เลขบ่มานำกัน โอ้ยกะยา
เลขที่จำครูเด้นี่
โอ้กะยาอันนี้ผมไป
ก็แล้วแต่ มันเป็น 29ได้เป็น29ได้เด้อ
อัน โอ้เป็น29ได้แต่92บ่ได้โอ้ยมันก็ตัวเดียวกันละซั่น
เออ เออ มันเป็นว่ากลับได้อยู่
เพราะว่าคนขายลอตเตอรี่เพิ่นว่า92มันบ่มีขายนะเว้าตามเพิ่นล่ะ
อืม
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้วก็โชคหมานกันสุผู้สุคนพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
อ้าวสุขๆมัน
ด้วยเรื่องเฮงเนาะพ่อเนาะ
ใกล้ปีใหม่ละ
ใกล้ปีใหม่หามีเงินมีทอง
วันนี้
กินปีใหม่กัน
วันนี้บ่ได้อ่านแหงหรอกวันนี้โตสด
โอ้ยบ่ได้เนาะบ่ได้อัดแหงมื้อนี้สดเลยเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม